รีวิวโรงแรมหรูที่เขาใหญ่แต่จ่ายเพียง 2,700 บาท ระดับอย่างเราโรงแรมหรูๆจ่ายเต็มราคาไม่ค่อยถนัด ถนัดเข้าโครงการคนละครึ่งมากกว่า <laughs> ห้องนี้ปกติราคาเต็ม 4,500 บาท แต่ตอนเข้าโครงการก็เลยเหลือ 2,700 บาท ห้องพักตะวันจะได้เป็นวิวภูเขานะคะ เปิดประตูออกมาก็จะได้เป็นวิวประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีอ่างจากุซซี่หรือเปล่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่รู้ว่ามีอ่างอยู่ด้านนอกแบบนี้แล้วเตียงก็ใหญ่แน่นหนานุ่มคือระดับ king size เลยนอนแล้วไม่อยากตื่น แล้วมุมนี้ก็ต้องแชร์ภาพสักหน่อยเพราะชอบเห็นคนไฮโซเขาชอบถ่ายกัน เอาอย่างนี้นะ จองให้ได้เหอะวิวภูเขาเอาไปเลย 10 เต็ม 10 ก็คือสวยมาก ห้องพักก็คือไฮโซมาก มีอ่างด้านนอกแล้วก็มีหินสีดำๆแบบเนี้ยตั้งแต่เข้าห้องมาตอนนี้คือ 3 ชั่วโมงแล้วไม่ได้วางโทรศัพท์เลยถ่ายทุกรูปถ่ายทุกมุมถ่ายทุกคลิปเราก็ไม่เคยเจอโรงแรมที่มีดาวอยู่บนเพดานแบบนี้แล้วก็มีดาวตกด้วยอุ้ยโลดอ่ะทางโรงแรมก็คือบริการดีมากมีรถกอล์ฟมารับเราที่รถแล้วก็นั่งสวยๆเข้าโรงแรมเลยเขาก็มี water drink อะไรนะที่แบบเขาใส่น้ำสีๆให้เราอ่ะเออแล้วมันก็อร่อยดีเนี่ยแก้วสีฟ้าเนี่ยดึกดื่นแค่ไหนกลับมาจากกินข้าวด้านนอกเขาก็จะมีพนักงานมาคอยรับเราแบบนี้ที่รถสระเขาก็คือจะเป็นสระเกลือชิมไปนิดหนึ่งก็แบบเค็มๆถึงจะเหนื่อยแค่ไหนก็ขอเล่นน้ำให้คุ้มหน่อยละกัน แล้วอาหารเช้าเพื่อนก็บอกว่ามีแซลมอนด้วยแต่ตอนตื่นไม่ทันตื่นมา9โมงมันก็เลยถ่ายคลิปห้องอาหารได้แค่เนี้ยเพราะว่ารีบกินรีบโซยรีบไปแต่งตัวด้านล่างห้องรับแขกอ่ะเขาก็มีเครื่องเล่นมีเกมอะไรแบบเยอะแยะใครจะมาพักที่เนี้ยบอกเลยคุ้ม